เรามาต่อ กันที่ ตรงท่อนะครับ จากที่คลิปที่แล้วตัดจบไปแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวนะครับ โอเค รอบนี้ให้ปีนบันได แต่เสียง โอ้ อุ๊ย เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเกมค่อนข้างดังนะครับ ขออภัย เดี๋ยวผมปริ้นเสร็จเดี๋ยวจะลดเสียงเกมให้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงครับ ผมไม่ได้เทสเสียงเกมว่าเสียงเกมมันดังมากน้อยแค่ไหน มันจะมีอะไรเดินมาด้วย โอเค ขอเวลาสักครู่ โอเค อืม เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ที่เดินมา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือใคร เราไม่สามารถหาคำตอบได้ เพราะเกมนี้มีแต่ คำถามอยู่ในหัวว่า เขาต้องการจะสื่ออะไร ซึ่ง การที่เรามาเล่นเกมนี้ก็ มาหาคำตอบของเกมนี้นะ โอเค เรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว ไม่สิ เรากลับมาข้างในทำไม นี้น่าจะให้ดึง ไม่ได้ โอเค ได้แล้ว เหมือนจะเป็น อ๋อ โอเคเราปีนไป อย่าไปสนใจ ยิ่งสนใจมันยิ่งน่ากลัว เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงมัน การแต่งตัวเขาค่อนข้างจะไปทาง เอเชีย แต่บอกว่าญี่ปุ่นก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ ขอพูดในเชิงว่าการแต่งกายเหมือนเอเชียดีกว่า น่าจะเข้าใจง่ายๆนะ แอบใต้แอบใต้โต๊ะก่อน ถ้ามันรู้เนี่ย ถ้ามันรู้ว่ามีเราอยู่นี่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย มันจะมาเป็นขโยงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะ เย้ย เย้ย เอ้ย ชิบหาย นั่นไง กูว่าแล้ว เออมัน โอเค เราได้คำตอบแล้ว ถ้ามันรู้ตัวว่าจะเป็นไง นี่คือคำตอบนะครับ เป็น เป็นคำตอบที่ผมไม่ ไม่ได้อยากจะรู้เลย วิ่งไป วิ่งไป อย่าไปสนใจ นะ ไม่ได้ โอเค น่าต้อง น่าต้อง น่าจะเป็นจาน เดี๋ยว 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 ขอเหวี่ยงดีๆก่อน เพื่อให้มั่นใจว่ามันโดดถึง โอเค ได้ละ ขออภัยที่ผมไม่สามารถพูดแล้วก็เล่นไปได้นะครับ เพราะมันต้องใช้สมาธิในการเล่นจริงๆ ขออภัยด้วยครับ ขึ้นในทางนี้แสดงว่า หวาดเสียวนิดนึงนะ เฮ้ย อย่ามาจับ ไปไกล ไป อย่ามายุ่ง เฮ้ย ปิดได้ละ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ถ้ามันมีเหลี่ยม เราก็เดินขึ้นไป โอเค ได้อยู่ โอเค มีแสงไฟ แสดงว่าไปได้ รอใต้โต๊ะ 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 แล้วก็วิ่ง โดด โอเค โอ้โห หวาดเสียว เอ๊ะ ทางไหนอะ โอ้ ทาง โอเค มันเข้าทางเล็ก เหี้ย มองไม่เห็น มัวแต่มองหน้า มันแสบตา น่าจะทางนี้นะ ไม่ใช่ปีนขึ้นไปแล้วมันจับเลยนะ ไม่เอานะ ไม่ได้อ่ะ โอเค ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คิดว่าได้ โอเค ผมขอตั้งค่าปุ่มนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเวลาวิ่งแล้วก็กดนั่งมันไม่ถนัดจริงๆ อ่า ค่อยง่ายหน่อย พอเวลาวิ่งผมไม่ถนัด control นะ เฮ้ย แย่ละ โอ้โห จะให้แอบไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว จู่ๆก็ให้วิ่งมาโดยที่ไม่รู้ว่าจะให้แอบไหน แสงไฟนี่เปล่า ไม่ใช่ น่าจะแอบทางขวา ตรงนี้นะ น่าจะใช่นะ ปีน ปีน ปีนเข้าไป ไม่ได้ ไอ้เหี้ย โอ้ มีกล่อง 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 กล่อง มีกล่อง เฮ้ย ติด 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 โอเค เหี้ยมันไปละ ปัญหาจากนี้แหละ จะไปไงต่อ ปีนไม่ได้ ไม่ได้ เจริญพรญาติโยม นี่อะไร หยิบทิชชู่ได้ หยิบทำไมก่อน แต่เหมือนจะมีคันโยกอะไรนะ เหมือนผมเห็นวาล์วตรงด้านล่างนะ น่าจะให้หมุนนะ ได้ไหม ไม่ได้อ่ะ โอเค คิดว่าน่าจะล่อให้มันเข้ามา เพื่อให้มันเปิดประตู เฮ้ยผมเข้าใจนะ มันจับได้เปล่า มันจับได้หรือเปล่า ไม่ได้ มันจับอย่างนี้ กล้อง ไม่ได้ อืม อันนี้มันตัน เข้า เข้าแล้วไม่หลบอย่างเดียว และออกยังไงเนี่ย
Two thousand years later.
อืม แล้วทิชชู่เอาไว้ทำอะไร ก็ไม่ ถ้ากระจกเหรอ ถ้ากระจกได้เหรอวะ เอ๊ะ ทำไมมันมีรอยแตกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ได้ได้ได้ สวย เหี้ย ได้ไงวะ โอเค ช่างมัน แต่เนี่ย จะไปยังไงเนี่ย อ๋อ ปีนได้ ไปแล้วโอเค จุด checkpoint ละ เอ่อ น่าจะต้องให้ไป เฮ้ยเฮียชี้พายกูไปแล้วครับ ไม่อยู่ละเฮียโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะมาก เยอะมาก โอ้โหเยอะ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  แม่งคานเป็นคังคกเลย เหี้ย เหี้ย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  เหี้ยวิ่ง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  วิ่งอย่างเดียวเขาไม่เขาไปตัวมันหรอเราวิ่งช้าวะไม่รู้ครับผมไม่สนแล้วผมวิ่งอย่างเดียว พอมันไม่ทันก็พอ แต่ตัวแม่งน่ากลัวมาก น่ากลัวมากน่ากลัวมาก เออ โอ้ เฮียโดดไม่ถึงไอ้สัตว์โอ้เรียบร้อย โอ้โหวิ่งยาวเลยทีนี้กู เอาวะ เอาใหม่ก็ได้วะ โอ้เยอะมาก อืม ผมก็กดชิปค้างนะ กดชิปแล้วก็วิ่งอย่างเดียวเลย เฮ้ยเฮียวิ่งชน เรียบร้อย เฮีย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค รอดละ โอ้ กันใจแทบตาย โอ้หิวอีกแล้ว ต้องกินอาหารสด ที่นี่มีอาหารอยู่ไม่ต้องห่วงอาหารอร่อยแน่นอน ฝีมือเชฟคู่ใจของคุณทำอาหารให้คุณแล้ว แต่ไม่รู้ทำที่ไหน เกมนี้ค่อนข้างยากนิดนึงครับนี่ขนาดผมปรับระดับปานกลางหรือไม่หรือง่ายนี่แหละผมไม่แน่ใจน่าจะง่ายนะ ขนาดง่ายมันยังยากอะเกมเนี้ย เฮ้ยไส้กรอก ขอได้ไหม ไส้กรอกขอนั้นได้ไหม ขอละ กินไม่ได้อะ เออ เอ้า โอ้ ไม่นะ ไส้กรอกดีๆก็กินมึงไม่กินวะ เชี่ยแม่งสยอง อืม แซ่บๆบอกเลยแซ่บๆรสชาติมันก็อร่อยได้ใช้ได้นะเนี่ย มันไม่ได้ น่าจะต้องกดสวิตช์หรือสักอย่าง น่าจะใช่แหละ อันนี้หยิบได้ไหม อ่า หยิบได้ ตึกขว้าง ไม่ถึง เอาใหม่ โยน โอเค แอบก่อน เผื่อมีอะไร โอเค ไม่มี ปลอดภัย อ๋อ โอเค